จังหวัดสุรินทร์ครับรถเพิ่งถึงครับผมมาถึงเช้ารถ สามศูนย์เสริมมาจากกรุงเทพครับผมเพิ่งมาถึง อันนี้รถมาจากกรุงเทพครับผมเที่ยวเก้าโมงครับผมมาถึงสุรินทร์ทุ่มหนึ่งครับ สิบสามชั่วโมงครับผมนครชัยแอร์สิบสามชั่วโมงวันนี้ครับผม รถสภาพรถติดมากครับบรรยากาศการเดินทางครับสภาพจราจรเมื่อเช้าเนี่ย แต่รอบเย็นนี้ไม่ติดแล้วครับผม บรรยากาศในจังหวัดสุรินทร์ครับ ตัวเมืองนะครับหน้าบขสสุรินทร์ครับผมบรรยากาศ บรรยากาศการเดินทางครับวันนี้รถติดมากครับผมเพิ่งมาถึงกันครับตั้งแต่เช้า แปดโมงแปดโมงเก้าโมงยังมาไม่ถึงเพิ่งมาถึงเนี่ยฮะ เดี๋ยวมาแล้วครับคันเดียว รถติดมากครับผมสภาพจราจรเดี๋ยวสอบถามมามากี่โมง ลงมากี่โมงออกมากี่โมงเมื่อเช้าเนี่ย จากหมอชิดเหรอ โอ้สิบสามชั่วโมงเนาะโอ้โหลำบากเลยกลับบ้านเรา เหนื่อยเลย แปดโมงเช้าครับผมลุงเพิ่งมาถึงครับ แปดโมงเช้ามาถึงทุ่มหนึ่งครับ สิบสามชั่วโมง สิบสี่ชั่วโมงครับสิบสามชั่วโมงครับบรรยากาศ กลับบ้านสุรินทร์เนี่ย <laughs> นั่งรถมาจากหมอชิดครับผม รถติดมากครับ เมื่อเช้ารถติดมากครับเมื่อเช้านี้สิบสามชั่วโมงครับ มายี่สิบเก้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับบรรยากาศการเดินทางครับ รถติดมาก โมงอ่ะ
แต่ตีสี่
ตีสี่ <laughs> เพิ่งมาถึงเนี่ยนะ ตั้งแต่ตีสี่อ่ะพี่เขาเพิ่งมาถึงอ่ะตีสี่จากบ้านมาขึ้นรถต่อจากหมอชิดแปดโมงเพิ่งมาถึงนี่ครับในหน้าบขสหมอชิดเลยครับรถติดมากครับผม แปดโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งเลยครับผม บรรยากาศหน้าบขสรายงานสภาพจราจรครับผม บรรยากาศรถติดครับผมเนี่ยเที่ยวเนี้ยของเก้าเก้าเพิ่งมาถึงครับ เนี่ยฮะ สดๆเลยครับผมรายงานสดๆเลยครับ รถติดจริงๆครับเนี่ย เที่ยวนี้ของเก้าเก้าจากกรุงเทพแปดโมงครับ แปดจุดสามศูนย์ครับเพิ่งมาถึงนี่ครับหน้าบขสสุรินทร์ครับผม สิบสามชั่วโมงครับ รอบเช้า โอ้โหเพิ่งมาถึงนี่นะครับผม บรรยากาศรายงานสดครับผม หน้าบขสสุรินทร์ครับผมบรรยากาศเดินทางสิบสามชั่วโมงครับ ปกติหกชั่วโมงครับหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงวันนี้สิบสามชั่วโมงครับ โอ้โหติดคลื่นโหดเลยครับ ติดจริงๆครับสิบสามชั่วโมง